เคยไหมคะเล่นเกมอยู่ดีๆแล้วไฟดับกำลังจะชนะแล้วเชียวบางทีทำงานอยู่ค่ะงานก็ยังไม่ได้ save วันนี้ค่ะครีมมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำ ซึ่งก่อนหน้าที่ครีมจะรู้จักเจ้าตัวนี้นะคะต้องบอกเลยบางครั้งกำลังพิมพ์งานอยู่ไฟก็ดับงานก็ยังไม่ได้ save หรือแม้แต่ตอนที่ครีม stream อยู่นะคะไฟก็ดับพึบอ้าวหัวร้อนสิทีนี้แต่พอครีมได้รู้จักเจ้าตัวนี้แล้วนะคะต้องบอกเลยว่าไม่ว่าฝนจะตกไฟจะดับครีมก็ไม่กลัวว่าไฟจะกระชากทำให้อุปกรณ์ของครีมพังอีกเลยค่ะ UPS ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ครีมได้มาค่ะจากแบรนด์ดังอย่าง APC by Schneider นะคะแบรนด์ดังระดับโลกเลยแหละครีมคิดว่าตัวนี้นะคะเขาถูกออกแบบมาให้วางคู่กับคอมพิวเตอร์ราคาแพงๆแรงๆได้โดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของมันทุกคนเคยเป็นไหมคะเครื่องสำรองไฟบางเครื่องนะคะที่ครีมเคยเอาไปวางคู่กับคอมบนโต๊ะนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันวางคู่กันไม่ได้จะเอาไปวางข้างล่างก็ปรากฏว่าใหญ่เทอะทะขาก็ไม่รู้จะไปไว้ไหนครีมแก้ปัญหาโดยอะไรรู้ไหมคะครีมเอาไปวางข้างๆโต๊ะข้างล่างนั่นเองค่ะคือเอาแค่สายมันเสียบถึงก็พอแต่ถ้าเรามีเครื่องนี้นะคะหมดปัญหาที่ครีมว่ามาเลยนะคะเพราะดีไซน์ของเขาเนี่ยเล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปสามารถนำไปวางบนโต๊ะได้อย่างที่มีพื้นที่เหลือเลยล่ะค่ะดีไซน์ของเขานะคะสวยงามเวลาจับไปนี่พื้นผิวก็จะเรียบนะคะแล้วก็ไม่ใหญ่เทอะทะวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกเกรดดีเลยนะคะมีความแข็งแรงทนทานค่ะส่วนหน้าจอของเขานะคะก็จะเป็น multifunction LCD ค่ะหน้าจอนะคะก็จะมีความสว่างแล้วก็ตัวหนังสือคมชัดเห็นชัดไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปดีมากๆเลยค่ะเครื่องสำรองไฟตัวนี้นะคะก็คือ APC Backup Pro BR 1600 SI นั่นเองนะคะเขาให้มาถึง 970 วัตต์ 1600 VA ด้วยกันค่ะมาในระบบของ Line Interactive นะคะก็คือตัวปรับระดับแรงดันไฟอัตโนมัติค่ะหายห่วงเลยเรื่องของไฟตกนะคะแล้วก็กันไฟกระชากอีกด้วยค่ะสำหรับคอเกมนะคะคิดว่าต้องชอบมากๆเลยเพราะว่าตัวนี้นะคะเป็น Pearl Sine Wave ค่ะปกติ Sine Wave ของแบรนด์นี้นะคะจะมีราคาสูงแล้วก็อยู่ใน Smart UPS นั่นเองนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยครบมากๆเลยทุกคนปกติคอมสเปคแรงๆนะคะการใช้วัตต์จะอยู่ขั้นต่ำที่750 วัตต์ซึ่งแปลว่าเหลือๆเลยแหละค่ะหรือถ้าเรา stream อยู่แล้วไฟดับนะคะก็ยังมีเวลาโบกมือลา user นะคะแล้วก็ไฟไม่กระชากอีกด้วยค่ะ มาดูเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อค่ะคือจะบอกว่าเขาให้มาเยอะมากๆเลยทุกคนด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะเขาให้มาเป็น USB Type C แล้วก็ Type A ค่ะมาในกำลัง 15 วัตต์ด้วยกันนะคะนั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ทุกคนถ้ามีเครื่องนี้แปลว่าครีมสามารถชาร์จตรงนี้ได้เลยใกล้ๆเวลาเล่นคอมเนี่ยสะดวกสุดๆเลยค่ะส่วนด้านหลังนะคะเขาให้เต้าเสียบมาทั้งหมด 8 ช่องด้วยกันทุกคนโดยแบ่งเป็น Cell Only 2 ช่องนะคะก็ไว้สำหรับ Printer Scanner ค่ะที่ไม่ต้องสำรองไฟเวลาไฟดับนั่นเองนะคะส่วนอีก 6 ช่องเนี่ยก็สามารถ backup ได้ตามปกติเลยแหละแต่ว่าโทรศัพท์บ้านหรือว่าเราเตอร์นะคะไม่ต้องน้อยใจไปเพราะว่าเขามีนี่เลยค่ะ เป็นช่องเสียบนะคะ RJ11 แล้วก็ RJ45 ไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับซอฟต์แวร์นะคะ เครื่องนี้ก็ให้มาเป็น PowerChute Personal Edition นะคะ เอาไว้สำหรับแจ้งเตือนแบตค่ะ แจ้งเตือนสถานะเครื่อง การเปิดปิดนะคะ เรียกได้ว่าครบมากๆเลยค่ะ signature ของแบรนด์นี้นะคะ ก็คือว่าเขาจะไม่ใส่แบตเตอรี่มาให้ตั้งแต่แรกนะคะ แต่ว่าเราซื้อมาแล้วก็มาใส่แบตเองค่ะทำให้แบตของเรานะคะ สดใหม่แล้วก็ยืดอายุการใช้งานด้วยค่ะ แบตเตอรี่นะคะจะอยู่ด้านข้างค่ะ สามารถถอดออกมาแล้วก็ต่อขั้วเองได้เลยค่ะ เครื่องนี้นะคะ เวลาที่เราเปิดปุ่มเปิดเครื่องนะคะ จะได้ยินเสียงแบบนี้ค่ะ นี่แปลว่าเครื่องทำงานแล้วนะคะ จากนั้นหน้าจอก็จะติดนะคะ หน้าจอนี้จะแสดงสถานะของเครื่องมีมากกว่า 20 แบบเลยนะ อย่างเช่นถ้าเราเสียบปลั๊กนะคะ ไฟเข้าหรือยัง แล้วเข้าเนี่ยเข้าทั้งหมดกี่โวลต์นะคะ มีบาร์แสดงการโหลดนะคะ แล้วก็บาร์แสดงแบตเตอรี่ด้วยว่าแบตเตอรี่ของเราเหลือเท่าไหร่แล้ว รวมไปถึงอีเวนต์นะคะ จะใช้ในกรณีที่ไฟดับค่ะ แล้วเครื่องนี้เนี่ยจ่ายไฟให้เราไปกี่โหลดแล้วนั่นเองค่ะ และที่พิมชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือเขาบอกด้วยนะว่าเวลาที่ไฟดับเนี่ยเราสามารถเหลือเวลาในการใช้ไฟได้อีกกี่นาทีอย่างเช่นถ้าครีม stream อยู่นะคะ แล้วไฟดับครีมก็คำนวณได้เลยว่าเฮ้ยเวลาเท่านี้ต้องลง stream แล้วนะ เป็นไงสะดวกสุดๆเลยนะคะ และที่สำคัญเขาจะมีเสียงเตือนด้วยนะ เวลาที่ไฟดับนะคะ ก็จะมีเสียงเตือนเป็นระยะแบบตี๊ดตี๊ดถ้ามันใกล้หมดแล้วก็จะแบบเตือนถี่ๆหน่อยติ๊ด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 อะไรอย่างนี้ เราก็บอกว่าต้องปิดคอมได้แล้ว แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยรำคาญใจปิดเสียงนี้ได้เหมือนกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเครื่องสำรองไฟตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าครบมากๆเลยค่ะ ที่เราจะได้นะก็จะมีนี่ค่ะ หน้าจอแสดงสถานะ LCD นะคะ สามารถที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ สามารถที่จะสำรองไฟได้หลายอุปกรณ์ มี Per Sine Wave นะคะ ป้องกันไฟตก ไฟกระชากค่ะ ดีไซน์สวยหรู ทั้งหมดนี้ในราคา 15,590 บาทค่ะ รับประกันทั้งหมด 3 ปี หรือว่าถ้าเครื่องเสียเนี่ยเขาเปลี่ยนฟรีถึงบ้านเลยนะคะใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ JIB Online แล้วส่งไวภายใน 3 ชั่วโมงตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ มาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ